สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราอีกแล้วครับที่ Alonza Thailand ครับวันนี้อยู่กับผมนะครับนนท์ Alonza นะครับวันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับ product ดีๆอีกหนึ่งตัวของ Alonza นะครับแล้วก็อยากจะมาช่วยเหลือนะครับร้านค้านะครับที่กำลังมอง อยากจะทำธุรกิจเพิ่ม นะครับโดยที่ต่อยอดจากธุรกิจของท่านอยู่นะครับในเรื่องของ นะครับรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับผมก็บอกเลยว่าช่วงนี้ซึ่งบอกเลยว่า ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า เทรนด์ของรถจักรยานยนต์นะครับหัวฉีดนะครับมาแรงมากนะครับ นะฮะบอกให้ว่ามาแรงมากนะครับร้านไหนที่ยังทำไม่เป็นหรือทำไม่เก่งยังไม่เชี่ยวชาญยังไม่ชำนาญนะครับหรือ ช่างสมัยก่อนนะครับ ก็วันนี้ผมบอกให้เลยว่าผมจะมี สินค้าดีๆมานำเสนอให้กับ คนที่นะครับร้านค้านะครับหรือว่า FC ของ Alonza ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับจะมามอบ product ตัวนี้ให้เพื่อนๆนะครับใน ราคาพิเศษนะครับเดี๋ยวดูช่วงโปรโมชั่นราคาอยู่ท้ายคลิปนะครับบอกเลยว่าเครื่องมือตัวนี้จะสามารถให้ทำนะครับหรือ เปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับร้านค้า ไม่มากก็น้อยนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านได้อย่าง แน่นอนครับเขาเรียกว่าลงทุนครั้งเดียวนะครับแล้วใช้ได้ตลอดชีพนะครับเครื่องมือนี้เขาเรียกว่าชุดอุปกรณ์ ตรวจสอบ วิจัยรถนะครับหรือ ในภาษาทั่วไปอาจจะเรียกชุดรีแมพนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็จะมีข้อมูลนะครับเก็บเกี่ยวข้อมูลมาทั้งหมดเนี่ย ระยะเวลาเนี่ยประมาณ2ปีเต็มๆนะครับก็จะมีข้อมูลที่ เพื่อนๆที่สนใจเข้ามาเรียนรู้นะครับบอกเลยว่าวันนี้ ไม่ต้องลองผิดนะครับทำถูกอย่างเดียวนะครับผมก็จะมีข้อมูลทั้งหมดให้นะครับแค่ขออย่างเดียวครับยอมแค่เป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วนะครับเปิดรับ สิ่งใหม่ๆนะครับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอนะครับแล้วคุณจะได้โอกาสนั้นไปนะครับแล้วก็ได้องค์ความรู้นะครับไปต่อยอดนะครับผมเชื่อได้เลยว่า ไม่มากก็น้อยนะครับสามารถสร้างมูลค่านะครับลงทุนครั้งเดียวนะแต่สามารถสร้างมูลค่ารายได้เนี่ยผมบอกแล้วมีหลักหมื่นนะครับหลักแสนแน่นอนถ้าเกิดคนต่อยอดเป็นนะครับบอกแล้วว่าแต่สิ่งที่นั้นนะคุณจะไม่ได้แค่ความรู้นะครับ คุณจะได้เนี่ยตลอดไปนะครับแล้วก็คุณจะได้โอกาสหรือ connection นะครับได้เข้ากลุ่มนะครับ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว หรือเข้ามาเป็นทีมงานด้วยกันของ Alonza แล้วนะครับ ผมก็จะไม่ทอดทิ้งนะผมก็จะมี กลุ่มโรงเรียนนะ กลุ่มโรงเรียนสอนนะครับ ไม่แค่สอนแค่จูนรถสอนซ่อมรถหรือสอนตรวจสอบรถนะเครื่องมือพวกนี้ไม่ต้องห่วงครับคนที่ ไม่เคยทำไม่เคยเรียนรู้ทำไม่เป็นนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับผมมีมีเดียนะครับหรือ สื่อวิดีโอนะครับ มีขั้นตอนนะสอนตั้งแต่การใช้งานนะครับเริ่มต้น มีคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง ต้องทำอะไรบ้างรู้จักอะไรบ้างนะครับก็จะมีสอนติดตั้งนะการใช้งานการเขียนข้อมูลการโยนไฟล์นะครับ ต่างๆตรงนี้ไม่ต้องห่วงผมมีให้หมดนะครับแต่ขอให้คุณแค่เปิดใจนะเข้ามาเรียนรู้นะครับเพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับการเรียนรู้จริงๆนะฮะไม่มีวันสิ้นสุดนะครับแต่สิ่งที่คุณจะได้นะครับ ไม่ได้แค่ว่าเสียตังค์แล้วจะไม่ได้โอกาสนะครับผมก็จะมีโอกาสอีกมากมายจากเพื่อนๆฝูงนะครับหรือทีมคู่ค้าร้านค้าทุกท่านนะจะมีสินค้า นะครับมา แชร์ในกลุ่มนะครับในราคาพิเศษนะครับเขาบอกว่าธุรกิจจะเดินได้ก็ต้องมีสินค้ามี product ซื้อมาขายไปนะครับทำโปรโมชั่นขายของนะไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วเงินจะเข้ามาไม่ใช่นะครับแต่วันนี้ถ้าคุณเห็นโอกาสหรือเห็นเครื่องมือเงี้ยรู้ว่าเทรนมันมานะครับในเรื่องของการ remap นะครับหรือการนะครับเหมือนกับหัวข้อที่ผมพูดหลายๆครั้งเลยนะครับยกระดับร้านค้านะครับให้เหมือนศูนย์บริการนะครับเพราะอะไรครับเราจะมี โปรแกรมตัวนี้หรือ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับสามารถนะครับเข้าไปตรวจเช็ครถนะครับ จักรยานยนต์ Honda นะครับได้ผมพูดเลยว่าได้ทุกรุ่นนะครับ ในตัวบ้านเรานะตั้งแต่รถเล็กเลยนะครับเวฟ110นะครับ 110i นะครับ ดีมนะครับ MX เวฟปาวานคลิก125 PCX เนี่ยครับมันจะสามารถให้เรานะครับทำรถได้ง่ายนะครับโดยที่นะครับไม่ต้องเดาอาการนะครับคนไม่เก่งนะครับหรือบางทีช่างรุ่นเก่าเก่งรถคาบูหรือเก่งรถซีไดมาครับพอมาเจอรถหัวฉีดปุ๊บ ตาย ไปไม่เป็นเลยครับลงทะเลครับวันนี้ ผมบอกเลยว่า สิ่งนั้นนะครับให้ ลืมไปซะนะครับแล้วมีเครื่องมือตัวนี้ขอแค่เรียนรู้นะครับเรียนรู้เนี่ยถ้าคุณไม่เข้าใจเนี่ยผมมีกลุ่มออนไลน์เนี่ย มีนักเรียนนะหรือมีทีมงานเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ 5,000 คนนะครับเนี่ยว่างตอนไหนนะครับขอเข้ากลุ่มแล้วก็เข้าไปเรียนรู้ได้เลยครับ24 ชั่วโมงนะครับว่าจากการทำงานหรือวันนี้อยากเรียนรู้เข้าไปดูนะครับดูซ้ำๆดูบ่อยๆนะครับมันจะเกิดการเชี่ยวชาญเกิดการชำนาญเองครับ นะเครื่องมือนี้มันจะทำให้ร้านค้านะครับหรือลูกค้านะฮะ ทำงานได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับโดยที่ไม่ต้องเหมือนสมัยก่อนนะครับลูกค้า รถมีอาการ1คันเนี่ยคุณต้องมานั่งละเช็คแล้วว่าอะไรเสียบ้าง ไฟไม่จ่ายหัวเทียนไม่ออกน้ำมัน ตันคาบูไม่อะไรบ้างสารพัดนะแต่วันเนี้ยพอเรามีเครื่องมือเนี่ยครับเพียงแค่มีคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งครับ เอาตัวนี้ไปเสียบปุ๊บนะครับภาพลักษณ์นะครับหนึ่งคุณจะได้ภาพลักษณ์นะครับ แบรนด์นะฮะโอ้ ยกตัวอย่างร้านคุณเอมีเครื่องมือเฮ้ย เหมือนศูนย์บริการเลยอ่ะเขาทำเหมือนศูนย์บริการเลยเวลารถ ผมสมมติยกตัวอย่างนะมีลูกค้าไปทำรถ นะครับ ทำอยู่หลายร้านละ ไปแก้ร้านนู้นร้านนี้ก็ไม่หายเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ก็ไม่หายสักทีนะครับแต่พอมาเจอร้านคุณเอเนี่ยเขามีเครื่องมือตัวเนี้ย เสียบเข้าไปปึ้งรู้เลยว่าอะไรเสียปุ๊บสามารถซ่อมนะครับได้ณเดี๋ยวนั้นเลยนะครับโดยนะครับ ไม่ต้องไปนั่งทิ้งรถทิ้งเสียเวลานะครับเราจะได้มีเวลาทำงานตัวอื่นใช่ไหมครับ ซ่อมเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะเป็นไงครับ ร้านของเราดูเหมือนมืออาชีพไหมครับ ใช่ครับเหมือนมืออาชีพมากนะครับดังนั้นนะครับ ตัวเนี้ยนะฮะเครื่องมือเนี้ยมันสำคัญมากนะครับในกับ ผู้ที่กำลังประกอบการนะฮะซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านเพิ่งเปิดใหม่หรือร้านที่เปิดนานนะครับผมบอกได้ว่า วันนี้ผมจะมามอบโอกาสนะฮะดีๆนะครับ นะฮะ ให้กับทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้นะครับ แล้ว ไม่ใช่แค่ว่าจะได้แค่เครื่องมือนะครับ ผมจะมี เขาเรียกว่า ราคาพิเศษให้นะครับปกตินะครับนี่ครับชุดเนี้ยตัว มีทั้งตัวอุปกรณ์นะครับ remap นะครับมีไฟล์ข้อมูลรถนะครับมีอัปเดตข้อมูลให้ตลอดนะครับแล้วก็คุณจะได้การเมนูการใช้งานนะครับนะฮะเป็น เมนูภาษาไทยนะครับในเรื่องของการปรับจูนแต่งตัวข้อมูลรถนะครับถ้าร้านไหนแค่ซ่อมรถก็คือเอาไปเช็ครถเช็คโค้ด ลบโค้ดเคลียร์โค้ดได้นะครับเช็ครถลบโค้ดเคลียร์โค้ดได้นะครับลบโค้ดเนี่ยบางที บางร้านเนี่ยทำไม่หายทำให้รถวิ่งไม่ดีสะดุดบ้างครับคันหนึ่งก็ประมาณ500 บาทนะครับหรือบางร้านนะฮะชอบ เพิ่มสมรรถนะ performance นะครับปลดรอบนะตอนนี้กำลังฮิตเลยนะกระแสกำลังมา remap นะหรือภาษาช่างที่เรียกว่า remap reflash นะครับก็ตัวนี้ผมก็จะมีข้อมูลที่ สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เก่งก็สามารถเอาตัวนี้ไป ส่งงานได้นะครับแต่พอคุณเริ่มเก่งแล้วคุณก็สามารถเขียนข้อมูลเอง เป็นไฟล์ของตัวของตัวเองของตัวเราได้นะครับของร้านของเราได้นะครับอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า ร้านเรามีนะครับแต่คู่แข่งไม่มีร้านเราก็จะได้เปรียบกว่านะครับทำก่อนพูดง่ายคือทำก่อนรวยก่อนนะครับ ผมมาทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมมีผลลัพธ์นะครับไม่ได้พูดเล่นๆนะครับพูดเรื่องจริงนะ นักเรียน 5,000 คนเนี่ยตั้งแต่ซื้อผมไปเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีใครที่ ซื้อไปแล้วขาดทุนนะครับผมบอกว่าซื้อไปแล้วมีแต่ได้กำไรนะครับเขาเรียกว่าครับลงทุนแค่หลักพันนะครับซึ่งโปรแกรมวันนี้จริงๆผมขายอยู่10,000 กว่าบาทนะครับแต่วันนี้ผมจะมาคิดแค่หลักพันนะครับแล้วก็จะมีนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะสำหรับลูกค้าที่ สนใจนะครับ สนใจซื้อนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าโอกาสก็เหมือนไอติมนะครับ ถ้าไม่กินก็ละลายนะครับ โอกาสเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเราปล่อยให้มันไปเฉยๆมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร แต่เราเห็นโอกาสที่มานะครับ เราคว้ามันไว้นะครับ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ ของท่านนะครับ ให้ มีการอยู่หรือการทำงานสุขสบายขึ้นนะครับ เขาบอกว่าคนเรามีเงินเยอะดีกว่ามีน้อยถูกไหมครับ อันนี้ก็เรื่องจริงนะครับ ถ้ามีมากไม่รู้ไปทำอะไรก็เอาไปทำบุญ หรือเอาไปบริจาคก็ได้นะครับ แต่ผมว่าถ้ามีมากกว่า ดีกว่าครับ คุณจะมีไลฟ์สไตล์หรือมีความสุขมากกว่านะครับ วันนี้ผมก็จะได้มาแบ่งปันองค์ความรู้นะครับ สิ่งที่ผมเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วก็มีทีมงานมีโค้ชหลาย ๆ ท่านที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ตรงนี้ผมจะเอามาถ่ายทอดให้เพื่อนๆที่กำลังสนใจนะครับ แล้วอยากเข้ามาเรียนรู้นะครับ บอกแล้วว่าวันนี้คุณไม่ต้องลองผิดนะครับทำถูกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็รับราคาโปรโมชั่นพิเศษจากเราไปนะครับ ปกติชุดนี้ชุด remap ของเรานะครับ เซตหนึ่งเนี่ยผมขายเมื่อก่อนนะครับ ตอนใหม่ๆเลยนะครับ ตอนที่คนยังไม่รู้จักเยอะนะครับ ผมขายอยู่ชุดหนึ่งอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับ ตอนนั้นนะฮะคุณจะได้แค่ สาย อุปกรณ์นะครับ ก็คือสายจูนนะครับ แล้วก็โปรแกรม remap นะครับ โปรแกรมเช็ครถนะครับ แล้วก็โปรแกรมจูนเขียนไฟล์นะครับ แล้วก็ไฟล์มีไม่เยอะ แต่วันนี้ เพื่อนๆที่เข้ามาวันนี้คุณบอกเลยว่า ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยแทบจะไม่ต้องหาเพิ่มแล้วนะครับ ผมมี support ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ผมว่าการลงทุนแค่หลักพันนะครับ แต่มันสามารถสร้างรายได้ให้เราหลักหมื่นนะครับ บางเดือนหลักแสนเนี่ย ดีไหมครับ ทำไมถึง ผมบอกว่าทำไมถึงสร้างหลักหมื่นหลักแสนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีคำตอบอยู่ในกลุ่มใหญ่นะครับ คุณเข้าไปดูครับว่าผมมีวิธีสอนการทำตลาดยังไง สอนทำโปรโมชั่นยังไงนะครับ อันนี้อยู่ในกลุ่มนะครับ ถ้าวันนี้ใครเห็นโอกาสที่สนใจนะครับ ปกตินะครับ ราคาอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับ แต่วันนี้ ผมจะรับแค่ 20 ท่านแรกนะครับ 20 ท่านแรก เพราะว่าสายจูนเนี่ยครับมันจะเป็นลายเส้นต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ผมจะรับแค่ 20 ท่านแรกเท่านั้นนะครับ ผมจะคิดเพียงนะครับ 20 ท่านแรกครับ เขาบอกว่าโอกาสก็เหมือนไอติมนะครับ ถ้าไม่กินก็ละลายนะครับ ผมจะคิดเพียงแค่ 6,900 บาทนะครับ 6,900 บาทนะครับ 20 ท่านแรกนะ 6,900 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจทักมานะครับ แล้วก็นะครับ 20 ท่านแรกนะครับ บอกแล้วว่าถ้าผมมาไลฟ์หรือผมทำวิดีโอคอนเทนต์สักทีเนี่ย ผม ต้องมีแต่ให้ยิ่งให้ยิ่งได้มากกว่านะครับ วันนี้ 20 ท่านแรกที่ทักผมมานะครับ แคปรูปไว้เลยนะครับ ผมจะให้ ชุดนะครับ สร้างรายได้นะครับ นี่นะครับเป็นชุด กล่องจูน Alonza ที่จูนแบบ real time ได้นะครับ ถ้าใครรู้ใครที่ยังไม่รู้จักนะครับ เราไปติดตามในที่ช่อง YouTube ของเราได้นะครับ หรือตาม TikTok นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่อง standalone ที่สามารถจูน real time ได้นะครับ โดยผมมีโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับนี่เข้ามาขอเลยเพราะแล้วก็แถมสายจูนอีกหนึ่งเส้นนะครับ เอาไปต่อยอดทำธุรกิจได้เลยนะครับ ไปสร้างรายได้นะครับ หรือเขาเรียกว่าอะไรครับ เอาไปเพิ่มมูลค่าของร้านค้าของคุณนะครับ จะทำให้คุณนะครับทำรถได้กระชับนะครับ จูนจบง่ายจูนไวนะครับเนี่ยเซตหนึ่งเลยนะครับ จริงๆตอนนี้กล่องขายร้านอยู่ใบละ3,500นะครับ สายจูนเนี่ยเส้นละ1,500เนี่ยวันนี้6,900นะครับ คุณจะได้ชุด remap ด้วยทั้งชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดความรู้ทั้งหมด แล้วก็จะได้เข้ากลุ่มนะครับ กลุ่มใหญ่ของเรานะครับ กลุ่มที่มอบโอกาสนะครับ กลุ่มที่มีแต่โอกาสนะครับ ในกลุ่มนั้นให้นะครับ นี่นะครับ ฟังอีกทีนะครับ 6,900 ได้อะไรบ้างครับ1นะครับ จะได้ชุด remap นะครับ1ชุดนะครับ มีไฟล์มีข้อมูลทั้งหมดที่คุณต้องรู้นะครับ แล้วก็วิดีโอสอนนะครับ แล้วก็ 20 ท่านแรกนะครับ ผมจะแถมนี้ให้นะ อันนี้สิทธิพิเศษจริงนะครับ สิทธิพิเศษจริงนะครับ ใครที่อยู่ในกลุ่มบอกเลยว่าเนี่ยคุณจะได้เป็นตัวแทน Alonza เนี่ยคุณต้องเปิดบิลอย่างน้อยต้องมีหลักหมื่นนะครับ แต่วันนี้คุณเปิดเซ็ตโปรโมชั่นที่ผมแนะนำให้เพียงแค่ 6,900 บาท คุณจะได้ชุด นี่เลยครับ โปรแกรมจูนกล่อง Alonza นะครับ ตัวนี้จูนได้แบบ real time นะครับ จูนได้แบบเห็นออนไลน์ได้เลยนะครับนี่นะ จูนง่ายนะครับ มีวิดีโอสอนนะครับ ตัวนี้นะ เอาไปสร้างรายได้นะครับ ไปเพิ่มมูลค่าร้านค้าของคุณนะครับ ผมบอกให้ง่ายเลยนะฮะคิดง่าย ๆเลยนะครับ ซื้อชุด6,900เหมือนได้นี่ฟรีครับเนี่ยขายปลีกนะครับ ผมมีราคากลางอยู่นะครับ ราคาปลีกขายอยู่3,500นะครับเท่ากับคุณลงทุนเท่าไหร่ครับนะฮะอันนี้คิดเองแล้วกันนะครับนะถ้าใครเห็นโอกาสนี้นะครับ แล้วก็สนใจนะครับ ให้รีบทักแชทเราเข้ามานะครับ หรือกดลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ทักเข้ามาด่วนนะครับ โอกาสก็เหมือนไอติมนะครับ ถ้าไม่กินก็ละลายนะครับ แล้วก็ ไปพบกันครับที่ความสำเร็จนะครับ แล้วพบกันครับที่กลุ่มนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมนะครับรีบนะครับรีบนะครับ สินค้ามีน้อยนะครับ มาแล้วนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ